โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว blank gun นะครับ Retay อ่า Retay Eagle LU นะครับ ก็เปิดราคานะครับ อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท แถมลูกสิบนัดฟรีค่าส่งผู้ซื้อมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป และใช้หน้าบัตรประชาชนในการซื้อนะครับนะ แล้วก็ไม่รับดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น ไม่มีปลายทาง โอเค จบปิ๊งนะครับ นะตัวนี้มาพร้อมกับกล่องเดิมนะครับ Retay นะครับผมนะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่หาใช้คำว่าหายากในบ้านเราแล้วกันนะครับ เพราะว่า คือผมเคยไม่รู้พูดไปยังนะผมพูดอีกทีหนึ่งว่าอ่า เรื่องเออเรื่องอะไรนะ เรื่องการนำเข้าบ้านเราเนี่ย ถ้ารุ่นไหนฮิตเขาจะนำเข้ามาขายเรื่อยๆนะครับ ส่วนถ้ารุ่นไหนไม่ฮิตเขาจะไม่เอาเข้ามาขาย เพราะว่ามันเหมือนเป็นระบบของเขาเนาะว่ารุ่นไหนเข้ามาเขาจะมาลองตลาดก่อนนะครับ ถ้าลองตลาดแล้วขายดีเขาจะมาขายอีก แต่ถ้าลองตลาดแล้วขายไม่ดีเขาก็จะไม่เอาเขาก็ไม่เอาเข้ามาขาย ในต่างประเทศยังมีขายอยู่นะครับ เห็นอยู่เว็บหน้าเว็บ Retay นะครับ ยังมีของอยู่นะครับ ก็เหมือนเป็นงาน rare กึ่งๆงาน rare ในบ้านเรานะครับ แต่ถ้าในต่างประเทศยังมีขายอยู่นะครับ ถ้าจะให้ rare จริงๆคือไม่มีผลิตแล้วนะครับอันนั้นคือ rare แบบ rare item เลยนะครับ เหมือนตัว บี บี กันของผมหนึ่งตัวที่มีอยู่มือสองที่ผมขายอยู่ก็จะเป็นก๊อกสิบเก้าของ เค ซี นะครับ รุ่นนั้นไม่มีผลิตแล้วมาเป็นสิบปีแล้วนะครับนะอันนั้นคือ rare item ของแท้นะครับ แบบกล่องครบสภาพสวยนะนะโอเคไหมนะครับ เปิดกล่องกันนะฮะ เปิดกล่องก็จะมีตัวปืน magazine นะครับ แล้วก็เจ้าตัวแส้ทำความสะอาดนะจ๊ะ อ่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับหนึ่งแม็กนะครับ ผมลองหาเทียบไซส์แม็กแล้ว ใช้กับตัวไหนไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเขี้ยวล็อกเขาไม่เหมือนตัวอื่นนะครับผม นะ อ่ะ มองหาผ้าอยู่โถเอ้ยวางบนโต๊ะนะครับ อันนี้ magazine นะครับ สภาพผมบอกเลยว่าดีมาก ดีเกินคาด คือเจ้าของเก่าเขาสายสะสมนะครับ สายสะสม เออ ผมเห็นหน้าเว็บประกาศล่าสุดสิ่งเทียมอาวุธ ของร้านบิ๊กกัน ราคาพุ่งไปตัวเป็นพันเลยนะครับ บางตัวก็ขึ้นมาเจ็ดแปดร้อยอยู่นะ นะครับราคาขึ้นโหดจริงรอบนี้ นะครับ ตัว คือปกติถ้าท่านเคยเห็นแต่ตัวอ่า blank gun ของหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งของคูเซ่หรือของอะไรนั่นแหละนะคูเซ่หรืออะไรสักอย่าง โหตอนที่มันยังไม่มีข่าวแรงๆนะครับ ตอนยังไม่มีเหตุการณ์เด็กสิบสี่มันเท่าไหร่เอง มันเพิ่งจะขยับค่อยๆขยับขึ้นนะครับเจ็ดเก้ามะรู้สึกเจ็ดเก้ามาแปด แปดหกนะครับ ตอนนี้มาเก้าหก <laughs> นะครับเก้าหกนะครับแต่ก่อนมันแถมลูกเป็นกล่องตอนนี้เหลือสิบนัดแล้วนะครับราคาขึ้นโหดมากนะครับผมตกใจเลยโอ้โห เปิดมาช็อกเหมือนกันนะครับว่าเออแม่งขึ้นแบบน่ากลัวมากนะครับ ก็ต้องเข้าใจเนาะว่ามันไม่มีของเข้าตลาดแล้วอ่ะก็ทำให้มันจะสูงขึ้นและผมกล้าพูดแล้วว่าพอมันสูงแบบนี้แล้วเนี่ยต่อให้นำเข้าได้ราคาก็จะยืนพื้น standard เท่านี้ตลอดเลยนะครับไม่น่าจะมีลงให้เราเห็นแล้วนะ นะครับผมโอเคมานะครับมาดูสภาพภายนอกนะครับเป็นเขาเรียกว่า Desert Eagle นะครับหรือ อินทรีทะเลทรายนะครับภาษาชาวบ้านเราเรียกกันอะไรนะอ่า เหยี่ยวทะเลทรายนะครับอินแต่ Desert Eagle Eagle มัน อ่า Eagle มันมันเป็นอ่าเป็นอินทรีเนาะ Eagle นะครับ นะอันนี้ก็คือสภาพใหม่กิฟนะครับ Retay Eagle แอล ยู นะครับรหัสเป็นรุ่นนะครับมันมี แอล ยู เอ็กซ์ ยู แล้วก็ L แล้วก็อะไรนะจำไม่ได้แล้วนะครับแต่บ้านเราที่เหลือจะเป็นตัว standard ธรรมดาที่ไม่มีหัว comp แบบนี้นะครับจะเป็นตัวสั้นธรรมดาแล้วจะเป็นหัวตัดตามแนวนี้เลย นะครับแต่นี้มันเป็นหล่อมาชิ้นเดียวกันนะครับไม่ใช่คนละชิ้นนะชิ้นเดียวกันศูนย์หน้าหลังก็สีดำธรรมดานะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรอยู่แล้วนะครับนะ อึ๊บ โอ้โหอันนี้ safe นะครับ safe safe ล็อกยันสไลด์เลยนะฮะแล้วก็ลั่นไกไม่ได้นะครับระบบปกตินะครับผมมากด safe นะครับง้างนกนะครับผม นะเดี๋ยวเดี๋ยว safe ก่อน นะครับ safe อ่ะ ต่อให้ขึ้นนกแล้ว safe ก็ยังทำงานอยู่นะจ๊ะกด safe ลั่นไกนะครับอ่ะมาดูวิธีการถอดล้างทำความสะอาดเจ้าตัวนี้กันนะครับว่ามันถอดยังไงโอ้สีเงินแสบตามากเลยนะครับสีเงินเงาแบบ วิ้งเลยนี่โลโก้ของอินซีนะครับอินซี อินซีทะเลทรายแล้วเหยี่ยวเหยี่ยวทะเลทราย เออนะครับอ่ะวิธีการถอดสไลด์เจ้าตัวนี้นะครับใช้วิธีการปลด ตัวนี้นะครับบิดลงมาแบบนี้แล้วเราก็ดึงมันขึ้นมาแบบนี้ พอดึงเสร็จแล้วปึ๊บอ่ะตัวหน้ามันหลุดนะครับ ปึ๊บระวังมันดีดออกมาพุ่งนะอันนี้มันก็พุ่งมานิดนึงนะครับไม่ได้เยอะมากนะฮะ อ่ะตัวนี้เปรียบเสมือนลำกล้องอีกจุดหนึ่งนะครับเปรียบเสมือนลำกล้องระวังอันนี้หลุดนะเนี่ยมันถอดได้นะครับ รอมันหลุดเพราะว่ามันเป็นตัวต่อกับเจ้าตัวนี้นะครับตัวตัวชุดข้างล่างนะครับข้างล่างเขาน่าจะเป็นพลาสติกนะครับเกรดหนานะเกรดดีนะครับเท่าที่ผมรู้นะตามข้อมูลเลยนะครับส่วนเจ้าตัวนี้ต้องล้างไหมผมบอกเลยว่าต้องล้างด้วยนะครับเพราะมันเป็นระบบขับเคลื่อนด้านในท่านเห็นร่องสไลด์ไหม นะครับตัวนี้เป็นร่องสไลด์นะฮะตัวนี้เป็นตัวหมุดค้ำเจ้าตัวนี้นะครับตัวดันหมุดแทงให้ยึดกับเจ้าตัวเฟรมนะครับผมนะแล้วตัวเนี้ย อ่ะมาดูนะครับดึงสไลด์ถอดก่อนอ่ะง้างนกก่อนนะครับดึง ยกแล้วก็ค่อยปล่อยนะครับ นะติดง้างนิดนึงนะครับมันติดตัวอันนี้ด้านหน้าปึ๊บ ค่อยๆถอดนะครับนะ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ อ่ะ นะครับหลักๆเขาก็จะมีแค่นี้สปริงนี้ไม่ต้องถอดก็ได้เพราะว่าเราถอดล้างแค่ ชุดแค่นี้นะครับไม่ต้องถอดอะไรเยอะแยะนะครับผมนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อ่ะโอเคมานะฮะประดิบแม่เหล็กมานะครับผมแม่เหล็กแบบนี้นะฮะ ตัวคลาสสิกเลย เช็คดิ โอ้ ลำกล้องเหล็ก เหล็ก เหล็ก เหล็กเลย ว้าวนะครับทำมาดีมาก แต่ตัวนี้ ไม่ใช่เหล็กนะครับ น่าจะเป็นโลหะหล่อ นะครับผม เพราะว่าแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ มีแค่ลำกล้องที่เป็นเหล็กอย่างเดียวนะครับผมนะตัวนี้เป็น เอ บี เอส นะครับ เกรดหนานะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นเกรดทั่วๆไปที่ บี บี กันเราใช้น่าจะระเบิดนะ <laughs> ทนแรง recoil ไม่ได้นะครับ อ่าคันแขวนสไลด์เหล็กนะครับนะน็อตยึดไม่ใช่คันแขวนนะครับ คันแขวนเป็นโลหะนะครับ อ่าตัวนี้เป็นโลหะนะครับ นกโลหะ นะผมมาไล่ดูดกันให้ดูเลยนะครับ ว่ามีชิ้นไหนเป็นเหล็กบ้างเพราะตัวนี้ผมเพิ่งจะได้เป็นตัวแรกนะครับผมนะก็เพื่อมาเช็คอันนี้หมุดนะครับเหล็กอยู่แล้วนะครับ โครงนะครับเป็น โอ้อลูมิเนียมแน่นอนนะครับ โอ้โหเสียงเพราะเพราะมากเลยนะครับนะอ่ะมาถึงเวลาล้างกันแล้วนะครับ แอบก่อน ชุดล่างแอบก่อนเอาชุดบนก่อนนะครับนะ อ่ะเห็นรอยดำไหมผมยิงแล้วนะครับ คือปืนตัวเนี้ยเอาตามจริงว่าถ้าผมไม่ยิงมันก็ใหม่อ่ะ เออนะครับ นะ คือปืนตัวเนี้ยเอาพูดตรงๆว่าตอนผมถอดมาคือผมยังตกใจเลยว่าเฮ้ยเขาไม่เคยยิงเลย นะครับ ใหม่มากนะครับ มือหนึ่งนะตอนเปิดตัวตัวนี้นะครับ ราคามันประมาณเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมนึกก่อนดูมันผ่านตา ไม่ใช่มันผ่านตาผมก็ดูเพื่อหาข้อมูลนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ มือหนึ่งมันน่าจะเกือบหมื่นนะน่าจะเก้าพันกว่าบาทนะตอนเปิดตัวเจ้าตัวนี้นะครับ นะ แต่ตอนนี้ก็คือไม่มีขายในไทยแล้วนะจ๊ะใครหาซื้อมือหนึ่งก็จะเป็นตัวธรรมดาละคือตัว standard นั่นเองนะครับ ตัว standard แต่ถ้าเป็นตัวรุ่นนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไม่เห็นในตลาดบ้านเราแล้ว นะฮะ อ่ะนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยเจ้าตัว blank gun เนี่ยก็อย่าลืมตรงฝาช่องคัดปลอกนะครับว่ามันใช้มันต้องไอ้นี่ด้วยนะครับ ฉีดซิลิโคนล้างอัดหรือว่าพวก ไอ้เรียกอะไรนะ ไอ้โซเน็กนะครับ ใช้โซเน็กได้เลยนะครับผมนะ อ่านี่ขัดขัดด้วยนะครับ ขัดเพราะว่ามันเป็นคราบเขม่านะครับ ผมเสียดายมากเลยไม่อยากยิงเลยครับแต่มันต้องยิงเนาะ เพื่อเช็ค ชัวร์ระบบนะครับ ถ้าเช็คไม่ชัวร์ระบบเดี๋ยวมัน พัง นะครับนะ มันก็อันตรายอันตรายอันตรายนะครับ นะ แล้วก็อย่าลืมลงสารหล่อลื่นนะครับ ถ้าไม่ลงเดี๋ยวมันก็พังนะครับ เล่นยิงอย่างเดียวก็เรียบร้อยสิครับ รออะไรล่ะ รออะไรกันล่ะ มันพังกันเลยสิวะ นะล้างลำกล้องนิดนึงนะครับ เพราะว่าคราบเขม่าลูก blank gun เนี่ยคราบเขม่าเขาจะเยอะนะครับ ถ้าเราไม่ล้างเนี่ยมันจะไปจับตามจุดนั้นจุดนี้ทำให้ปืนเรายิงติดขัดได้นะครับผมต้องล้างด้วยนะครับนะ guide rod ก็น่าจะเป็นเหล็กอ่าไม่ใช่เป็นโลหะนะครับ อ่าโลหะทั้งหมดนะครับ คือผมว่าตัวเนี้ยมันเป็นไซส์สะสมมากกว่ามากกว่ายิงเล่นนะ เพราะว่ามันเป็นปืนทำออกมาเป็นโมเดล Desert Eagle อ่ะถ้าปืนจริงมันเป็น จุดห้าศูนย์นะครับ ลูกใหญ่นะ แต่เป็น blank gun เขาใช้ลูกเก้านะ เก้า พี เอ เค นะครับ แล้วตัวนี้สภาพดีมากนะใครได้ไปก็คือไม่ต่างจากมือหนึ่งคือผมคือผมเสียดายตรงนี้ว่า ถ้าผมไม่ยิงนะ เราก็จะได้ปืนใหม่จริงๆ เหมือนปืนมือหนึ่งเลยนะครับ พอผมยิงแล้วเนี่ยหลักๆ คือมันจะมีรอยถลอกตามพวกนี้นะครับ เห็นไหม ตอนแรกมาเนี่ยคือผมอยากถ่ายเก็บไว้แต่ผมลืมนะครับ ผม test ยิงไปแล้วเพราะเวลาผมน้อยนะครับ ก็เลยยิงไปแล้วมันก็เป็นรอยถลอกเลยนะครับนะตอนแรกมานี่คือขาวเพละเลยนะครับ แล้วทีเนี้ย ถ้าลำกล้องเขาเป็นเหล็ก ผมกล้าพูดเลยว่าระวังเรื่องสนิมนะครับ เก็บดีๆนะฮะแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมหยอดน้ำยาไอตัวเคลือบกันสนิมไปให้นะครับ เป็นเกรดแบบทนความร้อนสูงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะหยอดลงไปให้มันเคลือบแล้วก็จะอุดไว้นะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ ก็จะทิ้งไว้ประมาณสักสองสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ เพื่อให้มันเคลือบอยู่ด้านในเนาะก็คืออัดไปจนเกือบเอาง่ายคือให้มันเต็มอะนะครับ แล้วก็เคลือบทิ้งไว้ถึงเวลา สักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ผมก็จะมาเอาออกนะฮะมาเทออกแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นเลยนะครับ แล้วผมก็จะไม่ยุ่งอะไรกับมันแล้วนะจนกว่าลูกค้าจะซื้อ นะครับนะ เพราะว่าอย่างน้อยเคลือบทนความร้อนเนี่ยด้วยความที่มันเนี่ยผมจะเคลือบทั้งนอกข้างในนะอันนี้ผมล้างคร่าวๆก่อนนะน้ำยาเคลือบอยู่ตัวทำงานนะครับ ไม่ได้หยิบมานะครับเพราะมันอยู่คนละที่กันแล้ว <laughs> ที่ถ่ายกับที่ทำงานนะครับคนละที่แล้วนะฮะ อ่ะ อันนี้เราก็ล้างแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการลงจระบี ขาวนะครับ ถ้าเป็น blank gun เนี่ยผมแนะนำให้ลงเป็นโซเนกไปได้เลย ก็สามารถที่จะ เพิ่มอัตราการหล่อลื่นแล้วก็ชะลอการเกิดสนิมได้นะครับโซเนกสำคัญนะครับสำหรับปืน blank gun เนาะเพราะว่ามันมีบางจุดเช่นสปริงพวกอะไรเงี้ยมันเป็นเหล็กนะครับ โอกาสเกิดสนิมได้ค่อนข้างสูงนะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ไม่ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ฉีดโซเนกเลยเนี่ยพี่นิมถามหาแน่นอนครับ พังขึ้นมามันก็ได้ไม่คุ้มเสียเนาะเพราะอย่างตัวนี้มันเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะหายากในบ้านเรานะครับ แต่ย้ำเหมือนเดิมนะครับหายากในบ้านเรานะครับ แต่ถ้าตัวไหนผมบอกว่ารุ่นนี้หายากแล้วนะครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ก็นั่นแหละครับคือหายากทั้งในและนอกประเทศหายาก หรือไม่มีให้เห็นแล้วนะครับ แต่ตัวนี้หายากแค่ในบ้านเราเนาะต่างประเทศยังมีให้เห็นกันอยู่ นะครับนะ อ่ะ อ่ะทาเอาทานี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือทาชุดตรงร่องด้านหน้าได้เลยนะครับ ทาไปได้เลย นะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้กลับเข้าไปนะฮะ จริงๆไม่ต้องทาก็ได้ แต่ผมว่าทาไว้ safe ไว้หน่อยดีกว่า เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันถูกยึดอยู่กับที่ก็จริง แต่มันมีรางพวกอะไรเงี้ยเข้าไปอยู่ด้านล่างมันจะถูกตรงนี้ นะครับ เออลืมทาเนาะอ่ะข้างไหนก็ ทาเลยแล้วกันนะครับ นะระบบขับเคลื่อนเนาะยังไงเราก็ต้องดูแลเขานะครับ ถ้าเราไม่ดูแลเนี่ยเดี๋ยวมันพังนะฮะ แล้วก็ทาตรงนี้ด้วยเนี่ย เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นชุดวิ่งนะครับ ก็คือไอ้ตัวรางตัวเนี้ย <coughs> ไอ้ตัวรางตัวเนี้ยนะครับเขาจะวิ่งถูไปถูมานะเดี๋ยวมันเสียหายนะครับ นะ เราต้อง save จุดต่างๆของอุปกรณ์ของเราให้ดีที่สุดนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของวัสดุนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่พังมันพังแน่ครับแต่ถ้าดูแลมันสักหน่อยเนี่ยอ่ะมันก็จะอยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับในกรณีที่คนเอาไปยิงเล่นนะฮะแต่ถ้าไม่ได้ยิงเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องสนิมแล้วกันเนาะนะครับเพราะว่าบางคนเป็นสายเก็บเนี่ยก็เก็บแล้วก็ควรจะดูแลเรื่องน้ำยาเคลือบกันสนิมสักหน่อยนะครับอ่ะตอนใส่ <coughs> ให้ระวังนิดนึงนะครับกดลงมาแบบนี้ นะอ่ะให้ดูร่องรูสปริงที่เขาจะเข้านะครับว่ามันตรงไหม นะครับ ไอ้ตรงเพราะว่านะฮะ ไอ้ตัวสปริงด้านบนมันจะเกี่ยวไอ้ตัวด้านล่างด้วยนะครับผมพยายามถนอมมันที่สุดแล้ว เพื่อที่จะ ไม่ให้เขากระแทกนะครับปึ๊บอ่ะแบบนี้นะครับเวลาใส่ใจเย็นสปริงเขาหนักมากนะครับเพราะว่า <laughs> สปริงซับเขาเห็นเส้นเล็กๆเงี้ยแต่แต่มันหนักนะครับสปริงเขาหนักนะครับแล้วก็ใส่เจ้าตัวครอบนี้เข้าไปนะครับ ปึ๊บเข้าลำกล้องนะฮะ ปั๊บอ่าเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดเจ้าตัวนี้ไว้นะครับกดลำกล้องไว้นะครับกดเสร็จแล้วนะครับเอาตัวสลัก นะครับเสียบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันลื่นนะครับ ต่อแต่ถุงมือยังลื่นเลย บิดนะครับเสียบแล้วก็บิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ยากจัง เสียบแล้วก็บิดนะครับ ปึ๊บแล้วก็ดันเข้าไปให้เข้าล็อกนะครับเรียบร้อย นะครับผมนะใครได้ไปตัวนี้โอ้โหเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับ อ่าต่อไปก็ใช้วิธีการเอาผ้าเช็ดนะครับ แล้วผมจะให้คุณดูความเงางามที่มันเกิดขึ้น โอ้ยสวยไหม นะครับสวยเช้งกระเดะเลยนะตัวนี้นะครับ ใครได้ไปคุ้มอยู่นะตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยใครได้ไปนะครับ คือไม่ต่างจากมือหนึ่งเลยนะครับแมกกาซีนผมก็ฉีดล้างไปคร่าวๆเพราะว่า ผมแกะดูแล้วไม่มีสนิมเลยนะครับเจ้าของถือว่าเก็บดีมากนะครับ อ่าแนะนำเรื่องผ้าเช็ดปืนที่เป็นสีเงินนะครับเป็นแบบผ้าเช็ดแว่นก็ได้นะครับหรือเป็นผ้าแบบนี้ก็ได้ร้านทุกอย่างยี่สิบบาทมีขาย นะครับนะเพราะว่ามันไม่เป็นมันไม่ทำให้เป็นขนแมว นะครับอันนี้คือมันเป็นมาเป็นมาอยู่แล้วมันเป็นมาอยู่แล้วมันเป็นมาอะไรล่ะจะจะจะติดอ่างทำไมล่ะเออผมก็พอผมเนาะ นะครับ เพราะว่าตัวสีเงินแบบเนี้ยมันจะเป็นรอยขนแมวค่อนข้างง่ายนะครับนะนี่ผมวางไปแค่ทีเดียวก็ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะแต่พยายามไม่ลากนะครับถ้าถ้าวางถ้าวางเฉยๆอย่างเงี้ย <coughs> ถ้าวางอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่รอยขนแมวจะไม่เกิดจะเกิดตรงที่เราลากไปลากมานะครับ อ่ะนะฮะแล้วก็ลั่นไกทิ้งปุ๊บเรียบร้อยนะครับนะ อู้เขาได้ไปตัวนี้นี่ไปวางโชว์ก็สวย นะครับแต่ผมแนะนำว่าไม่ work นะครับเพราะว่ามันเป็นสีเงินแบบกระจกเนาะถ้ามันเป็นสี standard น่าไปเก็บยิงเลเซอร์ร่องลึกแบบปืนจริงเลยเงี้ยเก็บสีสวยนะครับแต่เสียดายเป็นสีเงินถ้าสีเงินมันทำไม่ได้เพราะว่าต้องชุบ anodize อย่างเดียว นะครับ ต้องชุบแบบชุบอะไรชุบนิกเกิลนะชุบ anodize ที่มันเป็นสีเงินอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าทำเป็นสี powder coat เนี่ย มันจะเป็นสีเงินแต่เป็นเงินแบบเงินอ่า เงินด้านนะครับ มันจะไม่ออกเงาขนาดนี้นะ ไม่เงาเป็นกระจกนะครับเป็นเงินด้านๆนะครับ มันจะไม่สวย นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว Retay Eagle นะครับ Golden Eagle นะครับก็ง่ายๆคือ เรียกว่าดีเขาเรียก Desert Eagle นะภาษาบ้านๆนะครับผมแต่ชื่อรุ่นมันคืออะไร เอ็กซ์ แอล นะ Retay Eagle เอ็กซ์ แอล นะครับแต่นี้เขียนว่า แอล ยู นะครับ แอล ยู นะ ก็ตามนั้นนะครับ ด้วยลูกปลอกเงินนะครับจำนวนสองนัดนะครับผมมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ปืนไม่เคยยิงเลยนะครับ สภาพแบบเลี่ยมกริบ นะครับไซส์สะสมเลยนะครับ นะต่างประเทศมีขายนะครับ แต่ประเทศไทยไม่นำเข้าเพราะว่าคนไม่นิยมนะต้องเป็นสายชอบเก็บปืนแปดนะครับ อ่ะมาดูกันครับสองนัดนะครับ เดี๋ยวไม่ถนัดเลย เอ้ยยาเสียวหนีบนิ้ว นะครับสองนัดนะครับผม โหแล้วหนักหน้าดีเหลือเกินนะฮะ รสัต เสียวก็แทกมือเหลือเกิน นะ ยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับตัวปืนไม่มีปัญหา ควันเขม่ามันตีมันตีย้อนกลับค่อนข้างไอ้นี่นิดนึง นะครับคือถ้าใครจะซื้อยิงเล่นเนี่ยผมว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่ไม่ไม่ค่อยเหมาะ <laughs> เพราะว่าเขม่ามันตีย้อนกลับเยอะนะครับถ้ายิงเล่นก็ ก็เหม็นนิดนึงนะครับ <laughs> คือบอกก่อนว่ามันยิงเล่นได้นะครับแต่ข้อเสียคือ เขม่าที่มันตีย้อนกลับมาเนี่ยคือมันจะฟุ้งเข้าหน้านิดนึง นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็ หายใจเข้าไปนิดนึงรู้สึกถึงถึงเขม่าที่มันตีย้อนกลับมานะครับแต่ถ้า จะไปสะสมเนี่ยผมว่าสวย นะครับสะสมนี่สวยเลยนะครับเอาไปตั้งโชว์นี่คือแบบโอ้ย งามนะครับมือหนึ่งราคาเป็นหมื่นนะครับ นะประมาณสักห้าหกปีที่แล้วตอนมันเข้ามาขาย นะครับ นะแล้วก็งดนำเข้าก็อย่างที่ผมอธิบายไปแหละ นะครับตัวไหนขายดีก็เข้ามาขายนะครับพอตัวไหนลองเอามาขายแล้วขายไม่ดีเขาก็หยุดนำเข้าเพราะว่ามันเหมือนเป็นการลองตลาดของเขานะครับประเทศไทยอ่ะคือปืนไหนเขาบอกว่าเป็น rare item เนี่ย rare item คำว่าคือมันไม่ใช่แค่ในประเทศไทยอย่างเดียวนะครับต้องต่างประเทศด้วยเพราะบางตัวเนี่ยถ้าเป็น blank gun เนี่ยเอาเขาเข้าใจได้ว่ามันเอาเข้าค่อนข้างยากนะครับต้องผ่านร้านเท่านั้นเนาะแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยมันยังมีขายอยู่แสดงว่าราคามันก็ไม่ได้ตก นะครับนะคือราคาไม่ใช่ไม่ได้ตกคือราคามันก็อยู่ใน rate ที่ว่าของต่างประเทศยังมีขายนะครับแต่ในประเทศไทยไม่มีเพราะว่าด้วยด้วยคนไทยเนาะด้วยการสไตล์เขาเรียกการตลาดของบ้านเรานะครับถ้ามันขายได้เขาจะเข้ามาขายถ้าขายไม่ได้เขาจะเข้ามาล็อตเดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับแล้วเราก็จะหาซื้อไม่ได้อีกเลยในประเทศไทย <laughs> นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติ บี บีกันก็มีนะ บี บีกันก็เป็นนะครับ บี บีกันก็เป็นไม่ใช่แค่ blank gun นะครับ บี บีกันก็เป็นนะครับ อ่ายิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับอันดับต่อไปนะครับรอแม็กออกก่อนนะครับผม นะแม็กออกแล้วนะครับแล้วก็ดึงสไลด์ถอยหลังลงนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นรอยเดี๋ยวแม็กขูด นะครับขอเก็บแม็กก่อนนะครับ เพราะสีเงินสวยมากเลยนะฮะดึงสไลด์ถอยหลังแบบนี้ อืม ฮู้ สไลด์เขา เวลาอย่างเงี้ยคือสไลด์มันไม่ได้ขัดนะครับ แต่เวลาเราดึงสไลด์ลงเนี่ย หรือเวลาตอนยิงเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามันสไลด์มันแขวนนะอันนี้ผมไม่ได้ดันแขวนนะ มันเป็นสปริงค้ำอ่าเขาเรียกมันเป็นสปริงสองชั้นนะครับตามที่เห็นต้นคลิปนะครับเวลาดึงสไลด์ลงเนี่ยคืออย่างเงี้ยเราดึงถอยหลังปุ๊บ เนี่ยมันจะค้างอยู่แค่นี้นะครับบางทีอันนี้ผมยังไม่ได้ดันแขวนนะ มันจะค้างเนื่องจากสปริงไอตัวแกนกลางเนี่ยมันเข้าไป ไปค้ำกับเจ้าตัวข้างในเวลาเราดึงนะครับต้องใช้วิธีการกด นิดนึง นะครับมันไม่ได้มีปัญหาแต่สปริงเขามีสองชั้นนะครับชั้นแรกตรงนี้ชั้นที่สองอยู่ตรง guide rod แกน guide rod นะครับมันเลยอาจจะทำให้การติดขัดของสปริงคือ มันใกล้กันอ่ะมันก็เบียดกันนิดนึงนะครับเวลาดึงเงี้ยปุ๊บ ถ้ามันค้างไม่ต้องตกใจไม่ได้มีปัญหาให้ใช้วิธีการกด ปล่อยนะครับ อ่ะให้ดูทีหนึ่งอ่ะอันนี้คือผมไม่ได้แขวนนะครับอ่ะกด อ่ะแค่นี้ครับนะแต่ถ้ายิงคือมันยิงได้ปกติครับมันไม่ได้ติดขัดเพราะว่า มันยิงแล้วมันถีบกลับอยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่ปัญหานะฮะอ่ะมาใส่แม็กกันดูอีกทีหนึ่งนะฮะไม่มีลูกนะครับเดี๋ยวมือเลอะ แม็กมันเลอะนะครับมือก็เลยเลอะนะฮะอึ๊บ นี่เลยนะครับอันนี้คือ อ่ะแขวนสไลด์นะครับแต่ตอนยิงท่านก็ดูแล้วว่ามันไม่มีปัญหานะครับแต่บอกไว้ก่อนเผื่อท่านใดบอกว่าปืนมีปัญหาไม่มีมันเป็นที่สปริงสองชั้นมันเบียดกันนิดนึงนะครับเพราะผม ได้คือตอนได้มาเนี่ยผมลองหมดแล้วลองกะระยะดูว่ามันเป็นที่อะไรนะครับสปริงมีสองชั้นทำให้มันเบียดกันใต้นี้นิดนึงนะครับ นะ อ่ะประมาณนี้ นะฮะท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บีกันฉะเชิงเทรา ไลน์ แอด bkairsoft นะครับผมเอา หรือกดมาเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับใครชอบ blank gun สวยๆไปสะสมได้มือหนึ่งตัวนี้ตอนเปิดตลาดมา ราคาน่าจะหมื่นต้นๆนะผมจำไม่ผิดนะครับโอเคครับขอบคุณครับ